กองทัพมด
มาแล้ว
สีอะไร หญ้ามันลื่นลื่นแบบ จับไม่ได้อะ
แต่ก่อนนี่ก็หันกล้องนี่เขาชอบ
พม่ามาครับ เห็นครับ อยู่บนอยู่บนกลางดอยเลย เหมาะในการโดนยิง ฝนมาแล้ว ผู้พิชิต
ไอ้คนเสื้อเหลืองอะ
เดี๋ยวเดินกันรอๆกันไปครับ
ครับ
อันนี้วินในซอยนี่ไม่มีเสื้อกั๊กอะครับ ไปปากซอยไปปากซอยกี่บาทครับ
ไปยัง
อ่ะไปครับ
หมดแล้วนะเอาแล้วแล้วแล้วไอ้นั่นน่ะที่มารถนั่นน่ะ
ไปครับ
สาวๆที่มา
โอ้เดินมาไม่ไหวครับ
อยู่ไหน
ไปแม่ปอครับ
ฮะ
ไปแม่ปอแล้วครับ เดินขึ้นมาไม่ไหว
อ่าผมว่าถามว่าไหวไหม
เออเขาบอกเขาไหวอยู่ไปเคยไปโดย ไป อะไรนะ ภูกระดึง
แล้วปอไปตรงไหน
ฮะตรงโรงเรียนครับสวัสดีครับ ถึงโรงเรียนแล้ว เจ๋งไม่ได้ไปม่อนจองกันใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไป
อ่าฮะ
ผมไม่ได้ไป
ครับ
ไปกับพวกเลย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ